วงในเฉลยเอง โป๊ปเบลล่าหลังโดนจับตาความสัมพันธ์ไร้เงาร่วมงาน จู่ๆคู่จิ้นระดับประเทศอย่างโป๊ปเบลล่าก็ถูกชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ซดเกาเหลากันหรือเปล่า เพราะหลังจากที่ถ่ายละครจบโมเมนต์หวานๆของคู่นี้ก็ไม่ค่อยมีแถมวันปาร์ตี้ละครพรหมลิขิตก็ยังไร้เงาหนุ่มโป๊ปอีก งานนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามนุ่นรมิดาว่าขอถามนะคะพี่นุ่น พระนางเกาเหลากันหรือเปล่าคะ พักหลังๆไม่โปรโมทละครไม่ร่วมงานต่างๆเลยเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นนุ่นรมิตาก็ได้ออกมาตอบคอมเมนต์กลับว่าไม่เลยค่ะทุกอย่างเป็นปกติดี โป๊ปค่อนข้างเหนื่อยจริงๆค่ะ เขาเล่น3ตัวละครและเขาอยู่ในกองละครมาเป็นเวลานาน พอละครจบ แต่ละคนก็อยากจะทำอะไรชดเชยในการร่วงเวลาที่เราทำงานมาหนักค่ะ โดยเฉพาะโป๊ปกับเบลล่าหนักจริงๆ